สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำสุกี้กินเองค่ะ เราก็ซื้อน้ำจิ้มสุกี้มานี่ค่ะ นี่ค่ะสุกี้นะ เดี๋ยวเทน้ำจิ้มก่อน มีหมูสามชั้นแบบนี้ด้วย หมูสามชั้น หมูสามชั้น อร่อย เปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ ชอบแบบเปรี้ยวๆ หมูสามชั้นแบบซื้อมาทำเองเป็นชุดเป็นเซต วุ้นเส้นก็นิดเดียวเอง มากินด้วยกันมา หมูสามชั้น มาจ้ามากินด้วยกัน หมู สุกี้ทำเอง อาบน้ำสระผมยังไม่แห้งเลยหิว เที่ยงเนาะ อร่อย มาจ้ามากินด้วยกัน กินแล้วมันแบบ คลายหนาวด้วยนะ โอเคค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ มากินสุกี้ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ